สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 18 กรกฎาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลง 16.6 เหรียญนะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวผันผวนนะคะ ระหว่างการแถลงการของประธานเฟดนายเบน เบอร์นันเก้ โดยในช่วงแรกก็ขึ้นไปทำไฮนะคะ ใกล้บริเวณ 1,300 นะคะ เมื่อเบอร์นันเก้พูดว่าเขาจะเปิดโอกาสให้มีการปรับเปลี่ยนแผนการยุติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยตกต่ำลง แต่ราคาทองคำก็ได้ปรับตัวลดลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ภายหลังคำกล่าวของเบอร์นันเก้ที่ย้ำว่าเฟดอาจปรับลดขนาดมาตรการซื้อพันธบัตรในช่วงต่อไปนี้ของปี 2013 นะคะ แล้วก็ยุติมาตรการ QE ในช่วงกลางปี 2014 นะคะ จากคำกล่าวของเบอร์นันเก้นะคะ ก็ทำให้เริ่มมีความชัดเจนว่าจะมีการลดขนาดมาตรการ QE ภายในปีนี้นะคะ แล้วก็ยุติในช่วงของกลางปีหน้า ถ้าหากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเติบโตไปตามความคาดหมายนะคะ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาในตอนนี้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอย่างจากที่ Beige Book ประกาศเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเติบโตได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ประเด็นนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่นะคะ ส่วนรายงานของ Beige Book นะคะ ก็ บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเติบโตเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ยอด คำขออนุญาตก่อสร้างเดือนมิถุนายนนะคะออกมาที่ 910,000 นะคะ ก็ต่ำกว่าที่คาดการยอดเริ่มสร้างบ้านก็อยู่ที่ 840,000 นะคะ 40,000 รายก็ต่ำกว่าคาดการแล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์เนี่ยปรับลดลงมานะคะ ติดลบไป 6.9 ล้านบาร์เรล ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เมื่อไม่สามารถที่จะผ่าน 1,300 ได้นะคะ ราคาก็มีการย่อตัวลงมาแรงนะคะ เราก็มองว่ามีความเสี่ยงที่ราคาทองคำจะปรับลดลงได้อีกนะคะ ความเสี่ยงขาลงเปิดนะคะ วันนี้มองแนวรับที่บริเวณ 1,270 แล้วก็ 1,260 นะคะ แล้วก็ 1,255 ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,285 1,290 แล้วก็ 1,300 นะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์บวกได้นิดหน่อยนะคะ 18 จุด จากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนออกมาดีนะคะ แล้วก็ประธานเฟดยังไม่ได้กำหนดเวลา ชัดเจนนะคะ ว่าจะลดขนาดมาตรการ QE ลงเมื่อไหร่นะคะส่วนราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ปิดปรับตัวบวกได้นะคะ หลังจากที่ประกาศ สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเนี่ยลดลง 6.9 ล้านบาร์เรลนะคะ ซึ่งเป็นการลดลงมาติดต่อกัน 3 สัปดาห์แล้วนะคะ รวม 3 สัปดาห์ก็ 27 ล้านบาร์เรลนะคะ ส่วนไอซ์เบรนท์ราคาปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์กลับมา แข็งค่าขึ้นอีกนะคะ หลังจากคำกล่าวของประธานเฟด ส่วนเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ 31.00 นะคะ แข็งค่าขึ้น ในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังทรงตัวอยู่ที่ 31.00 นะคะ iShare ไม่ซื้อนะคะ แต่ SPDR ขายออกมาอีกเล็กน้อยนะคะ 1.50 ตัน เรามาดูภาพทางเทคนิคของ silver กันนะคะ ราคา silver ก็แกว่งตัวผันผวนรุนแรงเมื่อคืนนี้นะคะ โดยขึ้นไป high ทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ 20.1 นะคะ แต่ไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ปรับตัวลดลงมาแรง แต่ว่าราคาในช่วงนี้ก็เข้าใกล้แนวรับสำคัญแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการ rebound ได้ แนวรับนี้ที่บริเวณ 19.2 แล้วก็ถัดมา 19 นะคะ แนวต้านที่ 19.68 แล้วก็ 20 ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ในภาพรวมก็ยังเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway ในกรอบ มีแนวรับวันนี้ที่บริเวณ 30.9 แล้วก็ 30.7 นะคะ แนวต้านที่ 31.1 แล้วก็ 31.3 ส่วน ICE Brent นะคะ ราคาน้ำมันก็ rebound ขึ้นหลังการปรับตัวลดลงแรงนะคะ เมื่อคืนวันก่อนหน้านะคะ โดยเส้น MACD line ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal Line ก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มเชิงลบอยู่นะคะ วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 107 แล้วก็ถัดมา 106.4 แนวต้านที่บริเวณ 109 แล้วก็ 110 สำหรับเส้น 50 นะคะ ก็ยังแกว่งตัว ใกล้ บริเวณเส้น moving average นะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะผ่าน 1,000 จุดขึ้นไปได้ ขณะที่ MACD แล้วก็ RSI ทรงตัวในแดนบวกนะคะ แต่ก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ก็ยังต้องจับตาแนวต้านบริเวณ 1,000 จุด ถ้าหากว่าผ่านได้ก็ให้ follow long นะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ให้ trading short วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 975 960 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,000 แล้วก็ 1,018 จุด สำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ